สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ฝนตกรินอากาศหนาวแต่เช้าเลย จะไปถอนกล้าได้หรือเปล่าเนาะหนาวแท้ เหมือนหน้าหนาวเลยนะคะป้าสาลุกมานึ่งข้าวตี 4:30นะคะ ข้าวสุกแล้วนะคะ กำลังขึ้นอายเลย ฟืนใส่ ยังบ่ทันได้สุกคัก ฝนตกรินนะคะ FC ตั้งแต่ ไม่รู้ตั้งแต่ตีไหนเนาะป้าสาลุกขึ้นมาก็ได้ยินเสียงฝนนะคะ ไม่รู้ว่ารินทั้งคืนหรือเปล่าเนาะถามลุงเสือนะลุงเสือบอกมารินช่วงค่อนจะแจ้งนะ ข้าวสุกแล้วสองกระติบนะคะ สุกเรียบร้อย ก็ ฟ้าคือหนาวแท้พี่น้อง ท้องฟ้า โอ้ สีสวยจังเลยนะคะ สีฟ้านะคะ คุณนะ ลมพัดวีวี อุ้ย ลมหนาวแต่เช้านะ FC เหมือนหน้าหนาวเลยนะคะ มีลมพัดนะคะ ฟ้าหนาวป่านนี้ก็จะไปหลกกล้าได้ ช่วงเช้าก็ไปถอนกล้านะ เมื่อวานลุงเสือก็ไถไว้แล้วหนึ่งงานนะคะ ไถไว้แล้วหนึ่งงาน ก็เหลือแต่ไปถอนกล้ามาแล้วก็มาคราดดำนะคะ ฝนตกดินก็ไม่แรงนะคะ บ่พอสิมีน้ำนะเนาะ ส่วนทางนู้นนะคะ ตรงติดป่าช้านะคะ ยังไม่มีน้ำนะคะ วันก่อนก็ไถดำงานละครึ่งนะคะ สองงานก็ได้สองครึ่งนะคะ ก็ยังเหลืออีกห้าหกล็อกนะคะ ที่ยังไม่มีน้ำนะ ก็ทยอยไถดำไปนะ ทีละเล็กละน้อยนะคะ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เสร็จนะคะ โอ้ มันก็รินทั้งคืนนะคะ ดินก็มันก็พอดีเปียกเนาะ ก็ไม่พอที่จะมีน้ำนะคะ โอ้ นาลุงเสือไถไว้ มองยังไม่เห็นนะ เพราะว่ายังไม่สว่างนะ ตอนนี้ก็ตี 5 กว่าๆ นะ ช่วงเช้าๆ นะคะ กับกาแฟทีพีนะคะ ป้าสากินประจำทุกวันนะคะ โอ้ หนาวเด้พี่น้องเอ้ย เช้าวันนี้อากาศหนาวจริงๆ นะ FC เนาะ เพราะว่าฝนตกรินด้วยนะคะ ทั้งฝนรินทั้งลมหนาวนะคะ จะไปถอนกล้าได้ก็หนาว เพราะว่าเราต้องไปแต่เช้านะคะ กว่าจะกินข้าวเช้าก็ต้องลงมือทำงานก่อนนะคะ ก็ทำงานนู่นแหละประมาณ 7 โมงกว่าหรือ 8 โมงนะคะ เราถึงจะกินข้าวเช้ากันนะคะ แล้วก็ค่อยทำงานต่อนะคะ โอ้ย บรรยากาศ อากาศดีแต่เช้าเลยนะคะ ป้าสาก็ตื่นขึ้นมาประมาณตี 4 กว่าๆ นะคะ ก็ได้ยินเสียงฝนตกนะคะ ก็เลยลุกมานึ่งข้าวนะ นึ่งข้าวสุกก็ประมาณตี 5 นะ ข้าวสุกแล้วก็รอกินกาแฟนะคะ รอสว่างก็จะไปถอนกล้ากันนะคะ FC ที่นู่นก็ยังเหลือตะกร้าอีกสามตานะคะ ที่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็เสร็จที่นี่ก็ต้องไปไถดำนะคะ อีกสามงานนะคะ ที่นาเนาะ เพราะว่ามันยังคาตะกร้าอยู่นะคะ ก็เราก็รีบ เพราะว่าตกไว้ที่นู่นหมดนะคะ ก็เที่ยวถอนมาดำเอานะคะ ที่บ้านเนาะ เมื่อวานก็ดำไปงานหนึ่งนะคะ ท้องฟ้ายามเช้าพี่น้อง อากาศสดใสนะคะ เย็นสบายมากนะคะ น้ำทางก็จืดเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ